โคตรคิดถึง อาซาหวนกลับสิงห์ บาซ่าหวังปาดเชลซีเซ็นวิลเลียมส์ เชลซีเร่งคุยสปอนเซอร์ซาอุ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจกันนะแต่ยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไป ห้าหมื่น sub หน่อยทุกคนอยู่ในมือทุกคนแล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยนะโอเค มามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่โอ้โหยังไม่จบยังไม่จบนะครับผมกับเรื่องของเอนโซ ฟ ร์นันเดสนะอันนี้เนี่ย เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมแล้วก็มีรายงานจากคีรันกิลนะของ Daily Mail ด้วยนะครับผมพูดถึงนะในกรณีที่เมื่อวานที่เล่าให้ฟังไปแล้วแหละเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเอนโซ ฟ ร์นันเดสแล้วก็แข้งอาร์เจนตินานะครับผม แมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเอนโซเนี่ยได้ส่งข้อความนะเออส่งไลน์ <laughs> ส่งไลน์ส่งไลน์ส่งไลน์ไปขอโทษเพื่อนร่วมทีมที่เชลซีนะครับผมสำหรับวิดีโอที่เห็นพวกเขานะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนนะครับผมได้ร้องเพลงเหยียดผิวแล้วก็เหยียดเชื้อชาตินะกับเกี่ยวกับนักเตะฝรั่งเศสนะครับผมเขาบอกว่า ก่อนที่เชลซีเนี่ยจะออกมาแถลงการแล้วก็ต้องตรวจสอบวิดีโอให้มันเป็นแบบว่าว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นยังไงก่อนนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการลงโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันนะแต่อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีนักเตะเชลซีมากกว่าสิบคนแล้วนะครับผมที่เลิก unfollow เขาเรียกที่กด unfollow เอนโซ ฟ ร์นันเดสไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่ะ ที่บอกไปแล้วเมื่อวานนะเวสลีย์ โฟฟาน่าเบโรบาเดชิลดิซาซี่มาโลกุสโตเอ่อคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมเลซี่อุโกชุกวูมาลองซาและก็มีเพิ่มอีกที่ไม่ใช่คนฝรั่งเศสนะครับผมอย่างดาโตโฟฟาน่านะแล้วก็โรเมโอลาเวียแล้วก็อาร์มันโดโบยาด้วยนะครับผมอ่ะ ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะกอบกู้สถานการณ์กันขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันมีบอกอีกนะบอกว่าเอนโซเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดการนะครับผมที่จะกลับมาจะกลับมาที่เร็วสุดนะครับผมก็คือช่วงสิ้นเดือนนี้นะหรือประมาณต้นเดือนสิงหานะครับผมต้องรอดูว่าทีมจัดการเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับผมแล้วก็คีรันกิลของ Daily Mail เนี่ยบอกว่า สโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกับตัวแทนนักเตะในทีมชาติอาร์เจนนะครับผมได้หลีกเลี่ยงที่จะแสดงความเห็นนะแล้วก็ยังไม่ต้องการพิสูจน์อะไรตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีการคาดว่าเอนโซเนี่ยอย่างที่บอกจะโดนปรับนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกนะ educate นะแล้วก็ให้ให้คำให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ให้เรียนรู้นะในเรื่องของการจัดการเรื่องพวกนี้ด้วยว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับผมก็เหมือนเข้าคอร์สไปเลยนะ เอาจริงๆนะ เมื่อวานเนี่ยที่เขียนไว้นะสำหรับคนที่คนที่แบบเอ้ยแวบมาดูหรือหรือแค่เห็นแค่ปกอะไรประมาณนี้เข้ามาอ่านก่อนถูกป่ะเมื่อวานนะผมบอกแล้วว่าถ้าสมมติมันหนักมากๆเนี่ยแล้วถ้ามันจะส่งผลเป็นระเบิดเวลาทำให้ทีมแตกจริงๆอ่ะเอ้ยทางออกที่ดีสุดมันต้องขายออกไปเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะต้องรอดูกันไปก่อนว่า สถานการณ์มันจะเป็นยังไงทิศทางลมมันจะเป็นยังไงนะสุดท้ายเอนโซก็คือเด็กคนนึงถูกป่ะอายุยี่สิบสามเท่านั้นเองนะครับผมเราเรานึกกลับไปตอนเราอายุยี่สิบสามอ่ะเราก็ยังเราก็ยังไม่ไม่มีประสบการณ์กับโลกขนาดนั้นถูกป่ะบวกกับความแบบ ความคึกคะนองความคึกคะนองแล้วก็โอ้โหดีใจสุดขีดอะถูกป่ะมันก็เลยทำอะไรที่ต้องเป็นบทเรียนแล้วกันต้องใช้คำว่าเป็นบทเรียนที่จะจำไปตลอดชีวิตได้เหมือนกันแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเอนโซแล้วก็เชลซีนะครับผมจะผ่านเรื่องนี้กันไปได้ยังไงและสุดท้ายทีมของเชลซีเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามกันให้กำลังใจทีมของเราไปด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคแต่อันนี้เรื่องของเอนโซใช่ไหมแต่ภายในล่ะอ่ามีการพูดถึงนะครับผมว่าอันนี้รายงานจากคีรันกิลเหมือนกันนะครับผมมีการบอกว่าภายในของเชลซีนะทีมตอนนี้นะที่กลับมาฝึกซ้อมนะครับผมชื่นชอบมากๆเลยนะกับการฝึกซ้อมนะครับผมของเอนโซมาเรสกานะครับผมอ่ะคีรันกิลของ Daily Mail เนี่ยบอกว่ายังไง เขาบอกว่าการนำการฝึกซ้อมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมเป็นอาทิตย์แรกของเอนโซมาเรสกาที่เชลซีเนี่ย มันเป็นไปในทิศทางที่เชิงบวกมากๆนะครับผมโดยนักเตะเนี่ยได้บอกกับตัวแทนของพวกเขานะครับผมว่ารู้สึกโอ้โห enjoy มากๆเพลิดเพลินนะครับผมกับ session การฝึกซ้อมของมาเรสกามากๆเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าการให้คำแนะนำทางด้านแท็กติกของมาเรสกาเนี่ยชัดเจนกว่าคนก่อนนะครับผมเอาไปแซะเขาซะแล้วนะครับผมแล้วก็มูดิกเนี่ย ได้ลดวันหยุดของตัวเองนะครับผมลงมานะเพื่อต้องการจะให้เอนโซมาเรสกานะครับผมประทับใจนะแล้วก็เลยมารายงานตัวที่คอปแฮมนะครับผมทั้งที่ก่อนหน้านี้นะบอกว่าให้พักหยุดไปเลยได้ทั้งสี่สัปดาห์นะครับผมแล้วก็สโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกับตัวแทนนะครับผมก็ได้แสดงความเห็นนะเรื่องของว่าเอนโซมาเรสกาแล้วก็เอนโซฟ r นันเดสเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมหลังจากที่เอนโซกลับมาแล้วเนี่ยจะมีการพูดคุยจะมีการปฏิบัติอะไรกันยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยเหมือนตอนนี้ คนที่อยู่กับมาเรสกาตอนนี้เนี่ยชื่นชอบชอบเลยนะครับผมชอบชอบวิธีการทำงานชอบแท็กติกชอบการสอนนะครับผมของมาเลสกานะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเขาเรียกนะช่วง pre-season อาทิตย์หน้าแล้วนะอาทิตย์หน้าแล้วนะครับผมแผนและวิธีการเล่นของมาเลสกาจะเป็นยังไงรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับผมพูดเมื่อวานนะบอกว่า วิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมได้มีการพูดคุยกับ เป เอส เช แล้วนะและ เป เอส เช เนี่ยก็ได้รับไฟเขียวนะครับผมให้มีการนำเสนอแล้วก็นะเขาเรียกนะในการย้ายทีมนะครับผมโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยนะในกรณีที่ว่าลงรายละเอียดว่าเนี่ยสมมติที่กรณีว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยย้ายมาที่ เป เอส เช จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีการพูดคุยกันนะระหว่าง เป เอส เช กับนาโปลีนะครับผมเรื่องของการจ่ายเงินอะไรต่างๆแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมในกรณีที่ว่าถ้าวิกเตอร์โอซิมเฮมย้ายออกจากทีมนะโรเมลูลูกากูจะต้องเขาเรียกนะมีเขาเรียกนะเอ่อตัวนาโปลีเนี่ยจะเข้ามาหาโรเมลูลูกากูแน่ๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะแต่ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย หมายความว่าไงก็คือเราอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยไม่มีตังค์ซื้อหรือว่ายังไงก็ตามไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายเชลซีจะเข้ามาแย่จะเข้ามา จะเข้ามามีส่วนในดีลนี้ก่อนที่จะไป พี เอส เช ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วหรือว่าสุดท้ายก็คืออ่ะปล่อยไปแล้วกันนะครับผมไม่ไม่ลุ้นไม่อะไรแล้วนะในเมื่อกรณีที่ว่าค่าตัวก็ไม่ลดเออค่าเหนื่อยก็ไม่ลดแพ็กเกจอะไรต่างๆที่บอกไปแล้วนะครับผมอาจจะซีอาจจะปล่อยไปเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะรอติดตามมาต่อไปแล้วกันกับอนาคตของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับ อ่าเช่นเดียวกันนะในกรณีคล้ายๆกันเลยนะครับผมโอซิมเฮมใช่ไหมคนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนิโก้วิลเลียมส์นะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานนะครับผมจากโรมาโน่เหมือนกันนะบอกว่าตอนนี้นะครับผมบาซ่าเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอเย่นของนิโก้วิลเลียมแล้วนะครับผมแล้วก็ฮันซี่ฟลิกนะกุนซือใหม่ของบาซ่าเนี่ยบอกว่าต้องการนิโก้วิลเลียมมากๆนะครับผมต้องการดึงเข้ามาร่วมทีมนะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าจะจัดการยังไงนะครับผมแต่นิโก้วิลเลียมนะครับผมเอเย่นของนิโก้วิลเลียมเนี่ยแล้วก็บาซ่านะครับผมได้มีการพูดคุยกันที่ซาราโกซ่าไปแล้วนะครับผมอย่างที่บอก มันเป็นรายงานของเจอราร์ดโรเมโรนะครับผมบอกว่าจริงๆเนี่ยบาซ่าเนี่ยหวังว่าจะตกลงกับเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะให้ได้ก่อนแล้วก็จะไปคุยกับบาซ่านะแล้วหวังว่าจะปาดเชลซีในดีลนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูอย่างที่บอกนะครับผมเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวออกมาแล้วนะว่าเฮ้ยบาซ่าเนี่ยอาจจะไม่สู้ค่าตัวก็ได้เพราะมีเงินไม่พอในซัมเมอร์นี้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าไม่รู้จะไปการเอาใจฮันซี่ฟลิกหรือเปล่าฮันซี่ฟลิกบอกเฮ้ยอยากได้ไปเอามาให้หน่อยนะครับผมบาซ่าก็เลยเหมือนพยายามจะพูดคุยกับนักเตะอีกทีหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะอ้าวเดี๋ยวรอดูกันว่า ให้มันรู้ไปดิว่าแบบโอ้โหอยากได้ใครแล้วไม่ได้เลยอยากได้เบนจามินเซสโก้ไม่ได้อยากได้เออเขาเรียกไมเคิลโอลิเซ่ก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วกำลังจะไม่ได้โอซิมเฮมิกและกำลังจะไม่ได้นิโก้วิลเลียมอีกหรือเปล่านะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูกันนะว่าเชลซีจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับ อ่าแต่ก็อย่างที่บอกนะโอ้โหถ้านิโก้วิลเลียมไม่ได้เอาตัวนี้ไปเลย <laughs> เออกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับผมกับเอเดนอาซาเนาะก็ ตอนแรกก็โอ้โหเอ้ยแบบมีรูปมาเอ้ยกลับมาหรือเปล่ากลับมายังไงหรือเปล่านะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นการถ่ายรูปโปรโมทเสื้อ <laughs> โปรโมทเสื้อนะครับผมก็เป็นเขาเรียกมาช่วยกลับมาแล้วก็ช่วยโปรโมทแหละใครใครอยากดูคลิปก็ไปหาดูใน X หรือในใน YouTube ได้นะครับผมก็เหมือนแบบ กลับมาแล้วก็เดินชมสนามเดินชมคอปแฮมอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มีการถ่ายรูปโปรโมทนะช่วยทีมขายเสื้อด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าอาซาจะมีบทบาทอะไรกับเชลซีมากขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่ไม่ได้กลับมาเตะนะไม่ได้กลับมาเตะนะครับผมก็กลับมาเยือนถิ่นเก่านั่นแหละเนาะแล้วก็มากลับมามีส่วนร่วมกับทีมกับทีมที่เคยอยู่มานานแล้วกันนะเออประมาณนั้นนะครับผมอ่ะยินดีต้อนรับกลับมาแล้วกันนะเอเดนอาซานะครับ โอเคอ่ะเออแล้วก็มีนี่นะมีภาพหลุดมาด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องรอดูว่าเอออาซาเนี่ยจะถ้าสมมติว่าเสื้อเสื้อเยือนนะครับนะเสื้อเยือนออกมาแล้วเนี่ยอาซาจะมาใส่ด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่แบบมันก็ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ ไม่ไม่หนีไม่น่าจะหนีไปจากนี้แล้วนะอันนี้ก็เป็นภาพหลุดนะเดี๋ยวรอดูของจริงจะเป็นยังไงแต่ผมชอบเรียบๆแบบนี้นะเว้ยมากกว่าไอเนี่ยไอเสื้อ <laughs> เสื้อเบาะรถทัวร์แบบนี้นะครับผมอย่างที่บอกรอดูของจริงก่อนรอดูของจริงก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมค้างไว้ที่รูปของเอ็ดบาร์ลี่เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากลูคัสบัสเซของสปอร์ติโก้นะแล้วก็มีพูดถึงหลักแมตช์ลอด้วยนะครับผมอ่ะสปอร์ติโก้เนี่ยบอกว่าเอ็ดบาร์ลี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะครับผมเรื่องของการหาสปอนเซอร์คาดอกเลยนะครับผมและเอ็ดบาร์ลี่เนี่ยกำลังพยายามนะจะหาสปอนเซอร์ในซาอุนะครับผมซึ่งไม่ใช่ริยาดแอร์นะเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยการกลัวว่าถ้าสมมติว่าหาสปอนเซอร์มาได้เนี่ยแล้วแฟนๆเนี่ยจะไม่ชอบเหมือนตอนที่มีข่าวกับสเต็กก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนะระหว่างนะครับผมเชลซีนะแล้วก็อันนี้นะครับผม Public Investment Fund นะครับผมเป็นกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุนะครับผมก็มีหุ้นของพวกเอาต่างๆเอา อี ที ฮัท เอาเอาฮีเราอะไรประมาณนี้มั้งจำไม่ผิดนะครับผิดขออภัยนะครับผมเขาบอกว่าการที่มีความสัมพันธ์กับ พี ไอ เอฟ นะเรียกสั้นๆแล้วกัน พี ไอ เอฟ กับเชลซีนะครับผมจะช่วยให้เชลซีเนี่ยหาสปอนเซอร์จากซาอุได้ง่ายขึ้นนะเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับผมเขาบอกว่าการเจรจาเนี่ยยังดำเนินต่อไปนะแต่ยังไม่มีเจ้าไหนนะที่กล้ายื่นนะครับผม สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ต่อปีนะซึ่งในซาอุเนี่ยยินดีนะที่จะบรรลุข้อตกลงนะครับผมแต่ด้วยมูลค่าการตลาดที่เหมาะสมเท่านั้นนะ เขาบอกว่าข้อเสนอนะครับผมจากริยาดแอร์เนี่ยต่ำกว่าที่เชลซีคาดไว้เยอะเลยนะครับผมและยูเว่เนี่ยก็เจอปัญหาเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเสนอมาแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีเองเท่านั้นนะครับผมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาระยะยาวด้วยนะเขาบอกว่าฤดูกาลหน้านะเราอาจจะได้เห็นนะครับผม Infinite Athlete นะข้ามที่รูปนี้ก่อนอ่ะเห็น Infinite Athlete เนี่ยบนแขนเสื้อชุดแข่งของเชลซีแล้วก็ชุดซ้อมนะครับผมแต่หวังว่ายังไม่มีการตัดสินใจนะครับผมว่าจะมีการเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าเพราะสัญญาก่อนหน้านี้เนี่ยคุยไปแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ แมตต์ลอเนี่ยบอกว่าแฟนๆของเชลซีนะครับผมก็พร้อมจะซื้อเสื้อเหมือนกันนะครับพร้อมว่าจะซื้อเสื้อเหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่าไม่น่าจะยอดมันไม่น่าจะพุ่งเท่ากับปีที่แล้วนะครับผมเพราะปีที่แล้วอย่าลืมนะว่ามันเป็นแบบมันเป็นเหมือนเฮ้ยในหลายๆปีเลยที่จะไม่มีสปอนเซอร์คาดอกก็ซื้อเก็บกันไว้ใช่ไหมแล้วปีนี้เนี่ยมาในรูปแบบเดียวกันนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ายอดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พุ่งเท่าปีที่แล้วก็ได้เหมือนกันนะแล้วปีที่แล้วเนี่ย เชลซีเนี่ยลงสนามในเกมลีกไปทั้งแปดเกมนะครับผมก่อนที่จะมีสปอนเซอร์ใหม่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าสปอนเซอร์คาดอกใหม่เนี่ยจะเป็นใครนะครับผมแต่ เออเอาพูดจริงๆเลยนะสปอนเซอร์ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเราว่ากันจริงๆเนี่ย เราเนี่ยคงจะอยากได้เหมือน Infinite Athlete เนี่ยแหละที่มาอยู่ประมาณแบบเอ่อปีนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราก็อาจจะได้สปอนเซอร์ที่รายใหญ่กว่านี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ไอ้สปอนเซอร์ที่เข้ามาอยู่ตอนนี้เนี่ยหวังจะเซ็นกับเรายาวไงจะเซ็นกับเรายาว สี่ห้า ปีแล้วนะภายใน สี่ห้า ปีเนี้ยเราไปได้แบบเราไปได้เล่นแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาจริงๆอ่ะแล้วมูลค่าของทีมมันก็จะมากขึ้นนะบอร์ดบริหารก็มองแบบนี้นะครับผมกลัวว่ามันจะขาดทุนทั้งๆที่เราน่าจะหากำไรได้มากกว่านั้นนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสปอนเซอร์สั้นๆเนี่ย ที่เชลซีกำลังหาอยู่เนี่ยจะเป็นใครนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมลิ้นพันไปหมด <laughs> โอเค อ้าวส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนที่เราอกหักมาหน่อยนี่ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานนะจาก Sky Sports นะครับผมมีการพูดถึงนะว่าคาราฟิโอรีนะครับผมได้ปฏิเสธเชลซีนะแล้วก็ไปเลือกที่จะย้ายไปที่อาร์เซนอลนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์นะเป็นเป็นคำพูดนะครับผมของจารุก้าดิมาซิโอนะบอกว่า พูดสั้นๆเลยเขาบอกว่าคาราฟิโอรีเนี่ยต้องการอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็มองว่าการย้ายไปที่อาร์เซนอลนะเป็นเป็นก้าวที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมสำหรับอาชีพค้าแข้งของเขาด้วยนะ เอาจริงๆถ้าพูดตาม ถ้าพูดแบบกลางๆเลยมันก็จริงอ่ะถูกป่ะย้ายไปทีมที่แบบเอ้ยมีเป็นรองแชมป์ใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็อยู่ในเส้นทางที่ดีได้เล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับผมการที่เห็นผลงานหรืออะไรต่างๆมันมันจะทำให้ตัวนักเตะเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยอ่ะถ้ามองในเรื่องนั้นด้วยนะครับผมกับการที่เชลซีที่ ยังแบบตุ้มๆต่อมๆยังไปเล่นแค่คอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแล้วก็บวกกับการเปลี่ยนโค้ชอยู่ตลอดประมาณมันอาจจะทำให้ดูแล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเป็นมองแบบนี้ก็ได้นะก็เลยสุดท้ายก็เลยเลือกอาร์เซนอลไปนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าคาราฟิโอรี่ถ้ามีการเปิดตัวกับอาร์เซนอลขึ้นมาจริงๆแล้วลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วเจอเราอ่ะเจอเราแล้วกันนะฟอร์มจะเป็นยังไงรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายนะครับผมกับข่าวของอดีตคนเคยรักหน่อยโปเชติโน่นะเนื้อหอมมากๆเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากแมตต์ลอนะบอกว่าตอนนี้นะทั้งอังกฤษนะครับผมทีมชาติอังกฤษนะแล้วก็ทีมชาติอเมริกานะสนใจที่จะดึงมาริโชโปเชติโน่ไปคุมทีมนะครับผมอ่ะแมตต์ลอเนี่ยบอกว่า เอฟ เอ ของอังกฤษนะครับผมยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรนะเช่นเดียวกันนะครับผมกับ เอฟ เอ ของสหรัฐนะครับผมตอนนี้เนี่ย เอฟ เอ ของอังกฤษนะครับผมได้เล็งนะได้เล็งกุนซือไว้นะครับผมก็มีเอ็ดดี้ฮาวพอตเตอร์นะครับผมแล้วก็ลีคาสลีนะครับผมที่จะเป็นตัวเต็งนะและในอีกมุมหนึ่งนะครับผมคนที่ เป็นชาวต่างชาติที่ต้องการจะดึงมานั่นก็คือโปเชติโน่เหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะว่า เอฟ เอ ของอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับผมอาจจะต้องเจอตอนนิดนึงนะเพราะว่า เอฟ เอ นะครับผมของอเมริกาเนี่ยก็สนใจจะดึงไปคุมทีมด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการติดต่ออะไรเข้าไปนะครับผมแต่ตอนนี้โปเชติโน่นะครับผมก็ฟรีๆเลยชิลๆเลยนะครับผมถึงว่าตอนนี้เนี่ย โปเชติโน่เนี่ยที่เพิ่งออกจากเชลซีมาประมาณเกือบหกเดือนนะครับผมได้แบบมีข้อตกลงอยู่นะว่าถ้าสมมติว่าไปคุมทีมไหนสักทีมหนึ่งในในพรีเมียร์ลีกเนี่ยใน top six ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเชลซีเนี่ยจะได้เงินห้าล้านปอนด์นะครับผมแต่กรณีที่ว่าถ้าสมมติไปคุมก่อนหน้านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยสมมติไปคุมทีมชาติอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับผมเพราะเลยอาจจะมองงานคุมทีมชาติง่ายกว่าหรือเปล่าแล้วก็อาจจะกินเงินไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าโปเชติโน่เองนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย คุ้นเคยกับทีมชาติอังกฤษนะครับผมเพราะว่าเคยคุมทีมมาสักพักหนึ่งแล้วนะเคยคุมทั้งเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็สเปอร์รวมถึงเชลซีด้วยเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะทำงานที่อังกฤษได้ง่ายกว่าด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยพอชเนี่ยจะได้ไปคุมทีมชาติอังกฤษหรือเปล่านะครับผมอ่ะเอาใจช่วยกันแล้วกันนะโอเค แล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมอาคิดเห็นไงข่าววันนี้นะอ่ะเนี่ยอย่างที่ว่าอาซากลับมาแล้วไม่ได้กลับมาเล่นกลับมาโปรโมทเสื้อเฉยๆนะครับผมแล้วก็บาร์ซ่าคิดว่าจะปาดเชลซีได้หรือเปล่าในดีลของวิลเลียมส์นะครับผมคิดยังไงก็ลองแชร์มาดูนะแล้วก็คิดว่าสปอนเซอร์คาดอกใหม่จะเป็นใครนะครับผมคิดยังไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย